สวัสดีครับ ผมรัฐ RAT_THAI Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนองตะไก้นะครับ กิโลเมตรที่ 553 นะครับ ก็จุดนี้จะเป็นนิคมอุตสาหกรรม สีเขียวนะครับ นิคมอุตสาหกรรมอุดรธานี บริเวณ ด้านหน้าครับ ก็จะมีการสร้างเป็นจุด container yard นะกองสินค้าดูจาก การวาง แนวแล้วก็น่าจะวางอยู่ประมาณสัก2นะครับ2ชานชาลา น่าจะประมาณเนี้ย2ทางนะครับ ประมาณนี้นะ แต่ไม่มั่นใจน่าจะประมาณนี้2ทาง เป็น ย่านนะครับ อยู่ด้านในนะครับ จะเห็นว่าข้างในเนี่ยเริ่มมี อาคารนะมาสร้างเป็นนิคม ต่างๆเนี่ย เท่าที่ผมเข้าไปสำรวจนี่น่าจะประมาณสัก 4-5 โรงงานละที่สร้างเสร็จนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีกหลายส่วนที่กำลังปรับพื้นที่อยู่นะครับ อาคารเห็นไกลๆนู้นก็คือเป็น อาคารสำนักงานของนิคมอุตสาหกรรมนะที่กำลังสร้างนะครับ จริงๆมี สร้างก่อนหน้านี้แต่ว่าเป็นสำนักงานย่อยนะ คือมันเล็กอะนะครับเขาน่าจะทำเป็นใหญ่ขึ้นนะครับ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่เห็นอยู่น่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมทั้งหมดเลยนะครับ มีการแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกแล้วนะครับ พวกไฟฟ้านะครับ หรือ ระบบสาธารณูปโภคต่างๆ พวกน้ำอะไรเงี้ยเขาก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นี่สร้างมาหลายปีมากแล้ว ส่วนตรงนี้จะเป็นการสร้างรางนะครับ จากสถานีรถไฟหนองตะไก้นะ ซึ่งอยู่ทางด้านทิศใต้ที่ผมยืนอยู่นะ อันนี้มองไปทางทิศเหนือนะ จะเห็นไกลๆนู้นเห็นเป็นสะพานนะ อยู่ที่กิโลเมตรที่ 5นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นทางเชื่อมระหว่างนิคมอุตสาหกรรม ไปออกยังถนนมิตรภาพนะครับ บริเวณบ้านชัยพรนะครับ ประมาณนี้ ครับ ก็จะอยู่ห่างจาก ถนนมิตรภาพประมาณราวๆ2 กิโลเมตรนะประมาณนี้ครับ ก็มีการสร้างมาไว้นานแล้วครับสะพานตรงนั้นนะนานแล้วครับที่จะเป็นนิคมเนี่ยโอ้โห ได้ยินข่าวมาเนี่ย เป็น10 ปีแล้วนะครับ แต่โอเค ตอนนี้เริ่มก่อสร้างแล้วนะครับ เจอช่วงโควิดไปก็ทำให้ล่าช้านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการสร้างแล้ว อาจจะสร้างนี่แหละ ตรงนี้เป็นจุดที่ ท่านรัฐมนตรีต่างๆนะครับ ผู้ว่าการรถไฟเนี่ยเข้ามาสำรวจแล้วก็มาประชุมหลายครั้ง อันนี้ก็จะสร้างกันจริงจังแล้วนะครับ อันนี้ป้ายประกาศนะครับ ก็สร้างระยะทางจากสถานีรถไฟหนองตะไก้มาจุดนี้ประมาณ 3.7 กิโลเมตรนะครับ จากกิโลเมตร 550 มาจนถึงจุดนี้นะครับ ก็จะแยกออกมานะครับ โครงการนี้ของเอเชียนเรลนะเป็นผู้รับเหมานะครับ มูลค่าก็อยู่ประมาณ92 ล้านประมาณนี้ อันนี้มองไปทางด้านทิศใต้นะครับ จะเห็นเสาสัญญาณ ของเขตสถานีอยู่นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือไปทางสถานีหนองตะไก้นะ ตอนนี้คือ เขากำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่นะครับ ตรงข้างๆเนี่ยเป็นร่องน้ำนะครับ เป็นบล็อกนะ บล็อกนี้ผมจำได้ตอนที่เขาทำ ปรับโครงการระยะ6เนี่ย อันนี้เป็นบล็อกที่เขาใช้เหล็กนะ เหล็กอะ เหล็กบล็อกที่เป็นเหมือนรูปตัวยูแล้วก็เทปูนลงไปนะครับ เป็นเหมือนทำให้เป็นบล็อกสำเร็จรูปแล้วก็มาวางนะ แต่อันนี้เหมือนเขาจะ ทำเหมือน ไม่ได้ทำบล็อกนะ แต่ว่าใช้การ เขาเรียกอะไรขึ้นตีโครงนะครับ แล้วค่อยเทปูนลงไปข้างๆอีกทีหนึ่ง ก็น่าจะทำร่องน้ำกันอยู่นะครับ แล้วก็ปรับ พื้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้วาง รางเนาะประมาณนี้ ลงโรยหินวางรางก็ปรับ พื้นอยู่นะครับ ทางแยกก็จะอยู่เนี่ย ข้างหน้าครับ ประมาณซ้ายมือเนี่ย ตรงรถ บรรทุกนี่กำลังออกมา ก็คือจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในนี้นะครับประมาณนี้ ทางแยกก็น่าจะมาจากทางด้านทิศใต้จากสถานีหนองตะไก้หรือทางทิศเหนือของสถานีรถไฟหนองตะไก้นะครับ เข้ามานะครับ จะไม่มีออกไปทางนี้นะ ผมว่าน่าจะยังไม่ทำ เชื่อมออกทางนี้น่าจะผ่านเข้าทางสถานีรถไฟหนองตะไก้ ด้านนี้ก็มีโรงงานนะ อยู่ซ้ายมือเนี่ยเลยไปตรงเสาสัญญาณไปนิดนึงเนี่ยจะมีโรงงานเหล็ก นะครับ สัญชาติผมจำไม่ได้น่าจะของเวียดนามมั้งครับ สร้างเป็นโรงงานใหญ่เหมือนกัน ยังไม่ได้เปิดทำการนะ แต่ช่วงหนึ่งก็คือเห็นเปิดเป็นควอรันทีนช่วงโควิดนะ เพื่อรองรับ การกักตัวช่วงโควิด รอบ2รอบ3ประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค ก็ถ่ายประมาณนี้ครับ ไกลๆเนาะ พื้นที่ ไม่ขอเดี๋ยวเข้าไป ข้างในแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะไปรบกวน ช่างเขาทำงานนะ ประมาณนี้ มีหลายโครงการมากนะครับสำหรับสถานีรถไฟหนองตะไก้ที่เขามาสำรวจเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ร่วมกับทางคู่หรือเปล่าว่าเป็นโครงการทางคู่จากขอนแก่นมาถึงหนองคายเนี่ยจะใช้ร่วมกับทางนี้หรือเปล่านะเพราะปกติก็คือสร้างทางนี้แหละนะครับ เป็น เขาเรียกอะไร เที่ยวล่องนะครับ อยู่ทางนี้นะเห็นสร้างชิดกับทางนี้มากเลย อาจจะใช้ทางนี้แล้วก็ค่อยจะขยาย ทางอีก ทีหรือเปล่า หรืออาจจะใช้ร่วมกัน เนาะประมาณนี้ ทั้งทางเข้านิคมอุตสาหกรรมแล้วก็ทางคู่หรือเปล่าไม่มั่นใจ โครงการของหนองตะไก้นี่โอ้โหมีหลายโครงการนะข้างหน้าเนี่ยบริเวณด้านหน้าของสถานีรถไฟหนองตะไก้เนี่ย ยังมี โพแทสนะบริษัทโพแทสจำกัดของอุดรด้วยประมาณนี้ก็อันนี้ก็สำรวจกันมาหลายปีแล้วนะครับ คือแถวแถวนี้ก็จะมีแร่ของโพแทสด้วยนะครับ ประมาณนี้ ก็ แล้วก็บริเวณที่สถานีก็เป็น container yard เหมือนกันนะครับ เอาไว้ส่งคนสินค้านะครับที่สถานีหนองไก้แล้วก็มี container yard ตรงนี้อีกนะครับ ที่จะเป็นของ นิคมอุตสาหกรรม ข่าวก็มีว่าจะทำทางเชื่อมนะครับ ไปที่ หนองบัวลำพูนะครับเชื่อมต่อไปทางหนองบัวลำพูไปทางเลยอีกทีเนี่ย ก็จะแยกออกที่สถานีรถไฟหนองตะไก้นะ อันนี้ก็เป็นแค่ แนวโครงการสำรวจนะ ยังไม่ได้แบบ อนุมัติหรืออะไรนะครับ เป็นมันยังไม่สำรวจแล้วกัน <laughs> จะใช้คำว่าเป็น แผนในอนาคตแล้วกันนะถ้ามีก็ดีนะ บริเวณนี้ก็จะได้เป็น จุด เชื่อมต่อนะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ไกลตัว จังหวัดอุดรมากประมาณ10กว่าโลนะครับ15-16 โลประมาณนี้ เดี๋ยวเดินไปดูบริเวณ ด้านหน้าอีกนิดหนึ่งครับ ครับโอเค เดินมาบริเวณด้านนี้ครับ ด้านตรงข้ามนี้คือเป็นโรงเรียนโนนสูงพิทยาคมนะ ด้านหน้าก็คือจะเป็น ตำบลโนนสูงน้ำคำนะ ก็ หมู่บ้านนี้ เชื่อมไปนี้ก็จะเป็น ถนนมิตรภาพนะ ประมาณนี้ อันนี้ไปทางสถานีรถไฟหนองตะไก้ อันนี้เส้นทางเข้าไปที่ นิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีนะ พื้นที่แบบกว้างมากนะครับ กว้างมากนะครับประมาณนี้ โอเคคือมีถนนนะเขาสร้างเรียบมานะครับ สามารถไปออกตรงสะพานที่ผมถ่ายไปข้างหน้าได้แล้วก่อนหน้านี้ ตอนนี้ทาง ผู้เหมาเขาก็ปรับหน้าดินอยู่นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ คือน่าจะอัดดินให้แน่นนะครับ แล้วก็เทดินลงไปอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยจะลงตัว หินรองรางแล้วก็วางรางอีกทีนะประมาณนี้โทษทีครับน่าจะวางรางแล้วก็วางหินรองรางนะครับ แล้วก็เอารถมาบดอัดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูทางด้านทิศเหนือ ของสถานีรถไฟหนองตะไก้นะ บริเวณสถานีรถไฟหนองตะไก้นะดูว่าจุดมันจะแยกออกอยู่ประมาณไหนนะครับ แต่ขออนุญาตไม่ได้เข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับ บริเวณที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่นะ ขอแค่ มาสังเกตการไกลๆแล้วกันนะครับเนาะประมาณนี้ บริเวณทางด้าน ทิศใต้ของสถานีรถไฟหนองตะไก้ครับนี่จุดนี้ครับ เป็นจุดที่จะ เป็นทางเข้านิคมนะก็จะแยกมาจากรางประธานนะครับ มาราง2แล้วก็ราง3ส่วน รางด้านในนั้นก็จะเข้าไป container yard นะครับซึ่งจะมี ทั้งหมด3ทางนะอยู่ข้างใน เป็นแนวทางรถไฟ ที่จะไปนิคมนะครับก็จะแยกจากจุดนี้ ออกไปครับเดิม เคย สถานีหนองตะไก้จะมี ทางที่3นะครับอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็น จุดที่ เอาไว้ลงสินค้าของสถานีนี้นะแต่ว่า ก็ไม่ได้ใช้งานมาหลายสิบปีเหมือนกันนะครับประมาณนี้ แล้วก็ มีขบวน น่าจะขบวน556นะครับมาตกรางบริเวณทางด้านทิศเหนือครับบงจุดประแจ นะครับ ทางด้านทิศเหนือนะครับก็ทำให้บางส่วนของรางที่3ทางด้านทิศเหนือเสียหาย ก็ถูก ฉะนั้นก็ถึงได้ ทางด้านทิศเหนือก็คือเป็นรางตันไปเลยนะครับแล้วก็ได้มีการรื้อออกนะครับ เพราะว่าเป็นหมอนไม้นะครับ หมอนน่าจะเป็นหมอนกองเนี้ยที่ รื้อออกมาจาก รางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นทาง เข้านิคมนะครับ อุตสาหกรรมส่วนด้านในก็จะเป็นอีกทางหนึ่งคืออันนี้ก็ เป็นของ container yard ลานสินค้าของ สถานีหนองตะไก้นะครับ ไม่แน่ใจว่าสินค้าคืออะไรนะผมไม่ได้สอบถามน่าจะเกี่ยวกับเรื่อง ของ เกี่ยวกับยางพาราประมาณนี้รางด้านในเนี่ยก่อนจะเป็น container yard ก็ถูก ใช้งานในการปรับปรุงโครงการระยะ6มาก่อนนะครับสร้างมาตั้งแต่ ปรับปรุงทางโครงการระยะ6น่าจะปีราวๆ54อะไรประมาณนี้ครับเนาะ บริเวณนี้ก็จะมี เครนนะครับ ด้านบนนะเอาไว้ยกตัว รางอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนก็คือจะถูกใช้เป็นจุด น่าจะจุดเชื่อมรางอยู่ตรงนี้นะ ประมาณนี้ เป็น จุด ที่มาลงหินแล้วก็เอารางมาเชื่อมอยู่เนี้ยนะครับอยู่ที่สถานีรถไฟหนองตะไก้ โอเคเดินมาที่ทางนี้ นี่ครับป้ายบอกราง3นะครับ เชื่อมนิคมอุตสาหกรรม เขาจะไปแนวนี้เลยแต่ก่อน ก็คือรางไม่ได้ตันนะแล้วก็มาตันตอนที่ ขบวน56นะครับ ตกรางอยู่บริเวณนี้แล้วก็ รื้อออกนะแล้วก็จะใช้ถูกเป็นเส้นทางที่วิ่งเข้าไปทาง นิคมอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ คืออะไร <laughs> ส่วนอันนี้คือมันเป็นทางเดินนะแต่ก่อนในตรงนี้ สถานีอยู่ตรงนี้นะ คนก็จะเดินข้ามจุดนี้นะครับแต่ก่อนตรงนี้ไปไม่ได้มีรางมาก่อนนะตรงนี้จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ก็จะเป็นทางที่ ชาวบ้านเอาไว้สัญจรระหว่างหมู่บ้านหนองตะไคร่น้อยกับหนองบ้านหนองตะไคร่ใหญ่นะครับก็อยู่คนละฝั่งของทางรถไฟนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือเส้นทางเนาะ ส่วนตรงนี้เป็น คอนเทนเนอร์ยาร์ดนะอันนี้ก็จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางนิคมอุตสาหกรรมมันก็จะแยกกันนะครับประมาณนี้ คร่าวๆว่าเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเสร็จประมาณนะครับเดือนพฤษภาปี 2567 นะครับ แล้วก็น่าจะ เริ่มมีการใช้งานหลังจากนั้นนะครับประมาณนี้เพราะว่าโดยตัวนิคมเองก็ยังไม่ได้สร้างเยอะนะโรงงานก็ยังไม่ได้เปิด กิจการภายในโรงงานผลิตอย่างเป็นทางการนะก็จะถูก สร้างเพื่อรองรับเนาะในอนาคตประมาณนี้ครับ อนาคตของสถานีรถไฟหนองตะไคร่ก็ จะถูกใช้เป็น จุดนะครับหนึ่งที่สำคัญนะครับทางด้านเศรษฐกิจในจังหวัดอุดรด้วยนะครับประมาณนี้ ครับ ขออภัยไม่ได้เดินเข้าไปดูบริเวณที่เขาก่อสร้างกันจริงๆนะครับผมก็หลีกเลี่ยงไม่เข้าไปในพื้นที่ที่เขาปฏิบัติงานนะครับขอดูแค่ไกลๆแต่ก็อยากมาอัปเดตนะครับจริงๆเขาก็เริ่มสร้างกันนานแล้วแหละครับแต่ว่า ผมก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะมาหรือไม่มาเนาะประมาณนี้ก็ไม่อยากมีประเด็นเรื่องการเข้าไปรบกวนในพื้นที่นะครับแต่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีของกิจการรถไฟนะที่ตอนนี้การขนส่ง ทางรางนะครับได้รับความนิยมเนาะแล้วก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่จะมาช่วยนะครับ ทำให้เศรษฐกิจของ เราดีขึ้นนะครับประมาณนี้ ก็ ข้อมูลผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับสวัสดีครับ